คลิปนี้เปรียบเสมือนการแชร์ประสบการณ์ ฉะนั้นแล้วสามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตำรากอลิล่าอยู่กับเกม Genshin Impact และพี่นิกคนนี้คนเดิมเช่นเคย ในที่สุดเราก็ได้ไปสำรวจนักล่านเข้าสู่เวอร์ชัน5.0 อย่างเป็นทางการสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์การเล่นตัวละคร limited ตัวแรกประจำเมืองนักล่าน ประทับใจตรงไหนไม่ประทับใจตรงไหนคลิปนี้เราจะมาพูดคุยตรงจุดนี้กันครับ Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม Genshin Impact ถูกถูกคุ้มกระหน่ำยิ่งเติมยิ่งลดเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดมีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ เติมถูกเติมคุ้มบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ผมขอบอกตามตรงนะครับว่าตอนแรกผมกะว่าจะไม่กดน้อง ผมจะเก็บ Primogem เก็บเม็ดสุ่มสีรุ้งเก็บไปเปิดตู้แม่สิงสาวกับตู้เทพไฟ แต่ไปเจอแอนิเมชันจังหวะ dance ของน้องมูลานีบอกถามตรงนะครับว่ามันน่ารักมาก
何これ。
และนี่ก็คือเหตุผลหลักที่ผมกดน้องเพราะชอบท่าเต้นของน้องครับ น้องมูลานีของผมในคลิปนี้จะมีพลังชีวิตติดตัวอยู่ที่ประมาณ 35,000 พลังโจมตีและพลังป้องกันเราไม่ต้องไปดูก็ได้ เพราะเราไม่ได้ใช้ครับ ส่วนค่าชำนาญธาตุผมมีติดอยู่ที่ 37 หน่วยครับ อัตรา cri 74 ความแรง cri 117 ฟื้นฟูพลังงานมันน้อยไปหน่อยมีอยู่แค่ 120 ส่วนในค่าโบนัสความเสียหายน้ำนั้นมีอยู่ที่ 61.6%ครับ อาวุธที่ผมเลือกใช้ตอนนี้ก็เป็นอาวุธที่แจกฟรีนะกิจกรรมนี้ยังอัพไม่เต็มนะทรัพยากรผมหมดเสียก่อน ในส่วนของเซต artifact ผมใช้สีน้ำเก่าแทนไปก่อนครับ สีน้ำเก่าอ่ะมันบวกความเสียหายการโจมตีปกติ ซึ่งความเสียหายที่น้องทำได้โดยหลักแล้วมันถือเป็นการโจมตีปกติครับ ผมมีน้องอยู่เพียงแค่กลุ่มดาวศูนย์และพรสวรรค์นั้น ผมลงทุนไว้แค่ skill ธาตุกับ skill ulti ครับสำหรับน้องมูลานีในคลิปนี้เพื่อความสะดวกสบายในการเรียก ผมอาจจะเรียกน้องฉลามหรืออาจจะมีน้องหลามปะปนอยู่บ้าง ก็ขอให้ทุกคนทราบว่ามันคือตัวละครตัวเดียวกันนะครับ mechanic การทำ damage ของน้องฉลามโดยหลักแล้ว จะเป็นการขี่ฉลามแล้วไปพุ่งชน พุ่งไปพุ่งมา stack แถบด้านซ้ายมือเรามันครบ 3 แล้ว monster ที่เราพุ่งใส่ถูกติดสัญลักษณ์เหยื่อ ก็ทำการกดโจมตีปกติ เพื่อให้ฉลามที่เราขี่มันไปงับเหยื่อครับ นี่คือการสรุป mechanic การทำ damage โดยหลักของน้อง ในส่วนของ skill ulti นั้นจะเป็นการปล่อย missile ฉลามสร้างความเสียหายธาตุน้ำวงกว้าง แต่ณปัจจุบัน missile ฉลามที่ว่านี้มันเปรียบเสมือนกับดาบที่ไม่ได้ถูกชักออกจากฝักเพราะติดตัว 70 ของน้องมันเพิ่ม damage skill ulti ตามจำนวนการเกิดวิญญาณราตรีปะทุแล้ววิญญาณราตรีปะทุมันคืออะไร เหตุการณ์นี้จะเกิดเฉพาะทีมที่มีตัวละครนักล่าอยู่ในทีม แล้วตัวละครอะไรก็ได้ในทีมนั้นสร้างความเสียหายธาตุได้ ก็จะปรากฏเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ปรากฏขึ้นมา ยิ่งมีตัวละครนักล่าในทีมเยอะ สัญลักษณ์ที่ว่านี้ก็จะมี cooldown ในการปรากฏที่น้อยลง มีตัวละครนักล่า1ตัว cooldown 18 วิ 2 ตัว cooldown 12 วิ 3 ตัว cooldown 9 วิ แล้วพรสวรรค์ 70 ของน้องหลามจะมีการเก็บ stack 1 stack ต่อการเกิดวิญญาณราตรีประทุ stack ที่ว่านี้จะมีระยะเวลาคงอยู่ที่ 20 วินาที เก็บได้สูงสุด 3 stack เมื่อน้องฉลามทำการใช้ skill ulti ก็จะเป็นการลบ stack ทั้งหมดที่เก็บไว้ แล้วเพิ่มความเสียหายท่าไม้ตายนั้นต่อ 1 stack ตามลำดับ 15% 30% และ 45%ครับ มีน้องหลามตัวเดียวในทีมนะคุณเก็บได้สูงสุดโดยรวมแล้วไม่เกิน 1 stack หรอกครับ ผมพูดถึงโดยรวมนะอาจจะมีเก็บได้ 2 บ้าง มันก็แล้วแต่สถานการณ์นั้นๆครับ ต้องยอมรับกับว่าการทำ damage ของตัวละครตัวนี้มันตัวเลขใหญ่มาก ผมกดตัวละครตัวนี้ได้มาวันพุธของอัพพรสวรรค์มันอยู่วันพฤหัสพรสวรรค์ทั้งหมดเวล1สื่อเวท4ดาวเวล50 damage ติดระเหยแบบฉลามฮับเต็มกราม1ครั้งจะอยู่ที่ประมาณตัวเลข 50,000 ถึง 70,000 กว่าๆเลยครับ ขึ้น 70,000 กว่าได้นี่คือการเล่น 2 น้ำและมีการแจกค่าชำนาญธาตุจากน้องนาฮิดะด้วยนะครับ น้องหลามของเราในด้านปริมาณ damage ต่อ1ครั้งอะผมไม่ติดเลย แต่ damage จะใหญ่ก็ต้องผ่านการเก็บ stack และลักษณะการทำ damage ของน้องมันมีความเกี่ยวข้องอย่างลึกซึ้งกับค่าวิญญาณราตรี เอาน้องไปสู้ในภูมิภาคนักล่านเมื่อค่าวิญญาณราตรีหมดมันจะมีค่าพลังใช้แทนได้อยู่ ซึ่งผมก็จำค่าพลังนี้ไม่ได้มันจะอยู่ด้านบนของเลือดแต่เมื่อเรานำน้องหลามไปอยู่ในภูมิภาคอื่นไปสู้ในภูมิภาคอื่น มันจะไม่มีค่าพลังนี้ทดแทน รวมไปถึงการต่อสู้ใน Spiral Abyss ด้วยนะครับ แล้วการนับ cooldown skill ธาตุของน้องซึ่งถือได้ว่าเป็น skill หลักของน้องเลย มันไม่ได้นับตอนกดมันนับช่วงลง ฉะนั้นแล้วคุณติด cooldown ตรงจุดนี้ 5 วินาทีแน่นอน ไม่เป็นไรเราเอา cooldown ตรงจุดนี้ไปใช้ skill ธาตุ skill ulti ตัวละครตัวอื่นก่อนก็ได้ แต่ด้วยข้อจำกัดหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างของน้องทำให้ทีมของน้องวัด damage ต่อ 1 นาที มันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากทีมอื่นมากมายหรอกครับ ยิ่ง monster ใน Abyss ช่วงไหนมันหนีเก่ง จากความรู้สึกปกติที่ผมมองว่ามันช้าอยู่แล้วมันก็จะช้ามากขึ้นกว่าเดิมครับ ข้อที่ 2 ข้อจำกัดด้านการจัดทีม อยากให้ damage ธาตุน้ำต่อ 1 ครั้งมันแรงมากขึ้น ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าปฏิกิริยาธาตุระเหย เป็นปฏิกิริยาธาตุที่จำเป็นสำหรับน้องมาก จะเอาน้องไปอยู่ในทีมแช่แข็งเบ่งบาน hyper bloom หรือชาร์จไฟฟ้า แม้กระทั่งทีมมะเฟืองของคุณพี่นิโลมันก็อยู่ได้นะแต่ damage ส่วนตัวของน้อง damage ภาพรวมของน้องมันจะไม่ได้สูงมากนะครับ ข้อที่ 3 ถึงแม้ว่าน้องจะคิด damage ตามค่าพลังชีวิต อารมณ์ก็คือเลือดเยอะอะตายยากแน่นอน แต่ไม่ได้แปลว่าไม่ตายนะครับ ตัว heal หรือตัวใส่โล่มันก็ยังมีความจำเป็นอยู่ โดยเฉพาะตัวใส่โล่ในขณะที่น้องขึ้นขี่ฉลาม แม้ว่าจะมีการเพิ่มค่ากันกระเด็น แต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่กระเด็นนะครับ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ผมแชร์ประสบการณ์มานี้ มันคือปัญหาที่ผมพบเจอในการเล่นน้อง damage ของน้องต่อหนึ่งครั้งมันใหญ่จริงนะ แต่เมื่อวัดกันที่1นาที มันก็ไม่ได้มีความต่างกับทีมอื่นที่มากเท่าไหร่ครับ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ผมอาจจะพลิกลิ้นที่หลังได้ เมื่อผมทำค่า status น้องสุดมากกว่านี้ เลเวลพรสวรรค์สูงมากกว่านี้ และเซต artifact มันตรงเซตมากกว่านี้ครับสำหรับเซต artifact นั้นผมจะไปใช้เซต Obsidian Codex นะครับ อัตรา cri ได้มา 40%นี้แบบไม่ตลกนะโคตรดี มันแค่ถูกจำกัดให้ใช้ได้เฉพาะตัวละครที่มีพรวิญญาณราตรีเท่านั้นครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบอยู่เพียงเท่านี้ด้านความน่ารักของน้องอะเต็ม10ผมให้100ท่าเต้นของน้องก็น่ารักมากเสียงพากย์ญี่ปุ่นของน้องก็น่ารักมาก มีน้องและไปสำรวจนักล่านก็ทำให้เราสบายมากขึ้นได้เช่นกันครับสำหรับใครอยากจะแชร์ประสบการณ์หรือจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมอาจจะพูดเร็วไปบ้างพูดผิดพูดเพี้ยนไปบ้าง หรืออาจจะมีเสียงฝนตกมันแทรกอยู่บ้าง ก็ขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยนะครับ
ปัจจุบันช่องตำรากอลิล่าของเรามีระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครอยากจะสนับสนุนช่องของเรานี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณสามารถทำได้ หรือว่าจะใช้ช่องทางปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณก็ได้เช่นกัน
แต่เพียงแค่คุณย้ำนะครับว่าแต่เพียงแค่คุณดูคลิปนี้กดไลค์คลิปนี้กด Subscribe ช่องนี้มันก็ทำให้ผมสุขใจมากมายแล้วครับ อย่าลืมนะครับที่จะเติมเกมคิดถึงร้าน Richman Shop ถ้าเกิดทั้งสองคนนี้ดูคลิปนี้อยู่ผมต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับโปรดรู้ไว้ว่าไม่มีพวกคุณคลิปนี้ก็อาจจะลงช้ามากกว่านี้ ต้องขอขอบคุณทั้งสองคนมากๆเลยนะครับ ที่เปิดโอกาสให้ผมเข้าไปเก็บของอัพตัวละครน้องมูลานีก็ขอให้ทั้งสองคนและผู้ชมทุกคนโชคดีกับกาชาเกมนี้และสนุกสนานกับเกมนี้ต่อไปนานๆนะครับสำหรับช่องของผมนั้นถ้าเกิดเกมนี้ไม่ปิดตัวลงก็คงจะทำต่อไป อาจจะมีคอนเทนต์รูปแบบอื่นเกมอื่นมาแทรกอยู่บ้าง ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวณตรงจุดนั้นด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ